สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CryptoMan ผม CryptoMan วันนี้จะมารายงานข่าวเศรษฐกิจคริปโตแบบสบายๆ ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆกันครับ วันนี้ข่าวที่ต้องจับตาดูเลย คือเรื่องของเหรียญ XRP ครับ มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่มากๆ ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่สถาบันการเงิน หรือนักลงทุนรายใหญ่ จะเข้ามาลงทุนในเหรียญ XRP ไปเลย ตามมาด้วยข่าวการปิดบ้านเก่าของฝั่งเหรียญ Ethereum ที่กำลังจะปิดเครือข่ายทดสอบตัวสำคัญ และปิดท้ายด้วยการอัปเดตความคืบหน้าของ Stellar และ Pi Network ครับ มาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้เลยครับ เรื่องของบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า Evernorth เรื่องนี้เริ่มจากที่คุณแบรด การ์ลิงเฮาส์ซึ่งเป็น CEO ของ Ripple ได้ออกมาโพสต์สนับสนุนโครงการนี้ โครงการ Evernorth นี้นำโดยอดีตผู้บริหารระดับสูงของ Ripple เอง นั่นคือคุณอาชิชเบอร์ล่าครับ เป้าหมายของ Evernorth นั้นชัดเจนมาก เขาต้องการเป็นคลังสินทรัพย์ XRP สาธารณะที่ใหญ่ที่สุดครับ แล้วเรื่องที่ทำให้มันน่าตื่นเต้นก็คือเมื่อวานนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2025 มีข่าวฮือฮาว่าคุณ Chris Larsen ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Ripple ได้โอน XRP จำนวนมหาศาลถึง 50 ล้านเหรียญ หลายคนเห็นข่าวนี้ตอนแรกก็อาจจะใจหาย คิดว่าเป็นการเทขายหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งตกใจ คุณ Chris Larsen เขาออกมายืนยันเองเลยใน X หรือ Twitter เดิมว่านี่ไม่ใช่การเทขายเพื่อทำกำไร แต่มันคือการลงทุนครับ เขาภูมิใจมากที่ได้ลงทุน 50 ล้าน XRP นี้ เข้าไปในบริษัท Evernorth นี่แหละครับ มูลค่าการลงทุนนี้ก็อยู่ราวๆ 120 ถึง 175 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วแต่ราคาเหรียญในตอนนั้น ทีนี้เรามาดูกันว่า Evernorth เขาจะทำอะไร แล้วมันดีกับ XRP ยังไง 1. เขาจะเข้าตลาดหุ้นครับ Evernorth นี้วางแผนจะเข้าตลาดหุ้นสหรัฐอย่าง Nasdaq เลยนะครับ โดยใช้วิธีที่เรียกว่าการควบรวมแบบ SPAC SPAC ซึ่งคาดว่าเขาจะใช้สัญลักษณ์หุ้นว่า XRPN เหมือนเป็นการบอกเลยว่าหุ้นตัวนี้เกี่ยวข้องกับ XRP นะ คาดว่าจะเกิดขึ้นในไตรมาสแรกของปี 2026 ครับ 2. เขาจะระดมทุนก้อนใหญ่ เขาตั้งเป้าระดมทุนมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และที่สำคัญคือเงินส่วนใหญ่ที่ได้มานี้ เขาจะเอาไปซื้อเหรียญ XRP ในตลาดเปิดครับ นี่คือจุดเปลี่ยนเลยครับ มันหมายความว่าจะมีแรงซื้อ XRP ก้อนใหญ่มากๆ จากสถาบันเพื่อเอาไปเก็บในคลังของ Evernorth 3. เขาไม่ได้ซื้อมาเก็บเฉยๆครับ นี่ไม่ใช่การซื้อมาดองไว้ครับ Evernorth นี้จะใช้ XRP เหล่านี้ในกิจกรรมจริง ๆ เช่น เข้าร่วมเป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรม หรือ Validator ในเครือข่าย XRPL เขาจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และสนับสนุนโครงการ DeFi ต่างๆ ที่อยู่บนเครือข่าย XRP ด้วย ข้อดีที่ชัดเจนที่สุดคืออะไร มันคือการเปิดประตูให้นักลงทุนสถาบัน หรือกองทุนใหญ่ ๆ ที่อยากลงทุนใน XRP แต่ติดปัญหาเรื่องกฎระเบียบ หรือความยุ่งยากในการเก็บเหรียญ ต่อไปนี้เขาไม่จำเป็นต้องซื้อเหรียญโดยตรงครับ เขาสามารถไปซื้อหุ้น XRPN ในตลาด Nasdaq แทนได้เลย ซึ่งมันง่ายกว่าและอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่ชัดเจน นอกจาก Ripple และ Chris Larsen แล้ว ยังมีนักลงทุนรายใหญ่อีกเพียบเลยครับ เช่น SBI Holdings จากญี่ปุ่น Pantera Capital Kraken และ GSR ครับ แม้ว่าหลังข่าวการโอนเงินของ Chris Larsen ราคา XRP จะย่อตัวลงเล็กน้อย ไปแตะแถว2ดอลลาร์40 เซนต์แต่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่กลับมองว่านี่เป็นสัญญาณบวกมาก ๆ ในระยะยาวครับ เพราะมันคือการสร้างการยอมรับและการใช้งานจริงในระดับสถาบันการเงิน มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ ข่าวจากฝั่งแชมป์อันดับ 2 อย่าง Ethereum มูลนิธิ Ethereum เพิ่งประกาศในสัปดาห์นี้ว่า พวกเขากำลังจะเริ่มขั้นตอนการปิดตัวเครือข่ายทดสอบหรือ Testnet ที่ชื่อว่า Holesky ครับ หลายคนอาจจะงงว่า อ้าว ปิดทำไม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า คำตอบคือไม่มีปัญหาครับ แต่ Holesky เนี่ยมันทำหน้าที่ของมันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Holesky ครับ เปิดตัวมาในปี 2023 เพื่อใช้ทดสอบการอัปเกรดครั้งสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะการอัปเกรดล่าสุดที่ชื่อว่าฟูซากะ พอการทดสอบฟูซากะบน Holesky ผ่านด้วยดี เครือข่ายนี้ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป แถมมันเริ่มเก่า เริ่มมีปัญหาประสิทธิภาพบ้างแล้ว และที่สำคัญ ตอนนี้ Ethereum เขามี testnet ตัวใหม่ที่ดีกว่า อย่าง Hoodi และ Sepolia มารองรับแล้วครับ ดังนั้นในช่วง 10 วันข้างหน้านี้ ผู้ดูแลโหนดก็จะเริ่มทยอยปิดตัว Holesky ลงครับ แล้วใครต้องทำอะไรบ้าง สำหรับนักพัฒนาหรือ Validator ที่ยังใช้ Holesky อยู่ ต้องย้ายบ้านกันหน่อยครับ ถ้าคุณเป็น Validator ทดสอบการวางเหรียญให้ย้ายไปที่ Hoodi ครับ ถ้าคุณเป็นนักพัฒนาแอป Developer หรือทดสอบสัญญาอัจฉริยะ Smart Contract ให้ย้ายไปที่ Sepolia ครับ การปิดตัวครั้งนี้ถือเป็นการจัดระเบียบบ้านของ Ethereum เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการอัปเกรดฟูซากะบนเครือข่ายหลักหรือ Mainnet ซึ่งคาดว่าจะมาในเดือนธันวาคม 2025 นี้ครับ ปิดท้ายกันด้วยข่าวอัปเดตสั้นๆ 2 ตัวครับ เริ่มที่ Stellar หรือ XLM เครือข่าย Stellar เพิ่งเปิดตัว Protocol 24 ไปเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม และกำลังจะมีการโหวตเพื่ออัปเกรดเครือข่ายหลักในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ครับ การอัปเกรดนี้หลักๆ คือการแก้ไขบั๊กเพื่อเพิ่มความเสถียรให้กับเครือข่ายครับ ต่อกันที่ Pi Network ครับสำหรับชาว Pi ตอนนี้การอัปเกรด Protocol V23 บน Testnet 1 ได้เสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่กลางเดือนกันยายน ซึ่งบน Testnet ตอนนี้ก็รองรับการทดสอบระบบ DeFi DEX หรือ AMM แล้วครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100%ครับ ทีมงานยังเจอปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับการบันทึกธุรกรรม Transaction Logs ที่ล้มเหลว ซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เวลาแก้ไขอีกประมาณ 1 เดือน นับจากกลางเดือนตุลาคม ดังนั้นการอัปเกรด Protocol V23 ทั้งระบบก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์จริง ๆ ในช่วงปลายปี 2025 หรืออย่างช้าก็ต้นปี 2026 ครับ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ Mainnet ต่อไป และนี่ก็คือข่าวคริปโตที่น่าสนใจในวันนี้ครับ การเคลื่อนไหวของ Evernorth ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่คนในวงการ XRP ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดจริง ๆ เพราะมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการที่สถาบันการเงินจะเข้ามาในตลาดนี้อย่างจริงจัง ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ วิเคราะห์ข่าวคริปโตแบบสบายๆ เข้าใจง่าย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง CryptoMan ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารวงในที่ผมจะนำมาสรุปให้ฟังกันแบบนี้อีก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ